สร้างสีสันการตลาดส่งท้ายปี เมื่อเป๊ปซี่ประเทศไทย ทุ่มงบคว้าเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก BlackPink หวังชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งในกลุ่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมปราศจากน้ำตาล พร้อมครองใจวัยรุ่นกลุ่ม Gen Z ติดตามได้ในรายการการตลาดเงินล้าน อังคารนี้ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN ช่อง 16 สร้างสีสันการตลาดส่งท้ายปี เมื่อเป๊ปซี่ประเทศไทย ทุ่มงบคว้าเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก BlackPink หวังชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งในกลุ่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมปราศจากน้ำตาล พร้อมครองใจวัยรุ่นกลุ่ม Gen Z ติดตามได้ในรายการการตลาดเงินล้าน อังคารนี้ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN ช่อง 16 สร้างสีสันการตลาดส่งท้ายปี เมื่อเป๊ปซี่ประเทศไทย ทุ่มงบคว้าเกิร์ลกรุ๊ประดับโลก BlackPink หวังชิงตำแหน่งอันดับหนึ่งในกลุ่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมปราศจากน้ำตาล พร้อมครองใจวัยรุ่นกลุ่ม Gen Z ติดตามได้ในรายการการตลาดเงินล้าน อังคารนี้ 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีทาง TNN ช่อง 16 สร้างสีสันการตลาด
สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาอัปเดตแง่มุมธุรกิจข้อคิดทางการตลาดและไม่พลาดกับเทรนด์เทคโนโลยีนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยมุกธนิการค่ะ
เพนพัสวีค่ะ
มีหลากหลายช่องทางให้ได้ติดตามกันนะคะ นอกเหนือจากที่รับชมผ่านหน้าจอช่อง 16 ฝากทาง Facebook Live นะคะ ไปที่หน้าเพจ TNN Live แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดไปช่องทาง YouTube มีไลฟ์เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ไปที่ช่องของ TNN Online Search เข้าไปเลย มีตัวไลฟ์อันแรกกดขึ้นได้เลย
คือดูเราควบคู่คู่ขนานกันได้นะคะทั้งทางทีวี
ใช่
YouTube Facebook ได้หมดเลยฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์มาหาเราสองคนกันได้โดยเฉพาะเรื่องราวในแวดวงธุรกิจการตลาดค่ะมาเริ่มกันที่อะไรที่รับพรอะไรกันหน่อยดีไหม
ค่ะ ในช่วงนี้หลายคนเนี่ยตามหานะว่าเอ๊จะเติมพลังบวกได้ที่ไหนกันบ้าง อยากจะไปหลาย ๆ ที่ให้ครบจบในวันเดียวกัน แต่แหมเวลาก็มีจำกัดจะเดินทางด้วยรถ
ค่ะ
รถมันก็ติดอีกเอาวิธีนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
บินวนเลยก็แล้วกันไปทั่วที่แบบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ
สถานที่
99 สถานที่
99 สถานที่ 31 จังหวัดในประเทศไทย
ค่ะ
ดีเหมือนกันนะ
พาไปรับพรเดี๋ยวมาดูกันสำหรับแคมเปญนี้ออกมาจากที่ไหนจากการบินไทยค่ะ
ค่ะ
ทางคุณวิวัฒน์ปิยวิโรจน์ค่ะรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการพาณิชย์ของการบินไทยจำกัดมหาชนนี่พูดถึงแคมเปญตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นการส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นการท่องเที่ยวเปิดประสบการณ์รูปแบบใหม่กับโครงการที่ชื่อว่า Thai Magical Flying Experience นั่นคือแคมเปญบินรับมงคลบนฟากฟ้าผ่าน 99 สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในประเทศไทยนี่คือแคมเปญมงคลบนฟากฟ้าคือชื่อนี่ก็ชัดเจนมากเลยเนาะก็จะไปบินวนตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยนะคะโดยที่ไม่ได้ลงจอดนะถือว่าเป็นการต่อยอดแคมเปญเที่ยวไทยรับพลังบวกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ค่ะสำหรับอันนี้เนี่ยคือก็จะมีการสวดมนต์บนเครื่องบินด้วยนะนำสวดโดยอาจารย์คทาชินบัญชรค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ศาสนาและวัฒนธรรมไม่ได้ไปบินวนเฉยๆมารับพลังกันเต็มๆบนเครื่องบิน
ค่ะ เขาเรียกว่าบินวนบินโอบแล้วก็ได้รับบุญรับพรนะ
ค่ะ
เป็นเที่ยวบินพิเศษค่ะคือเที่ยวบิน TG 8999 เห็นไหมแค่เที่ยวบินเขาเรียกเป็นว่าน่าจะฟิกมาแล้วนะวันที่
เลขสวยด้วย
30 พฤศจิกายนนี้ค่ะออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบ่ายโมงครึ่งนะคะบินผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่บอกแล้ว 99 แห่งนะ 31 จังหวัดในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครชลบุรีระยองสุราษฎร์ธานีประจวบคีรีขันธ์และก็บินกลับมายังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในเวลา 4:30 นวันเดียวกันเอ๊ะ
ค่ะ
ก็ไม่กี่ชั่วโมงเนอะ บ่ายโมงครึ่งถึง 4:30 นนะคะใช้
ประมาณ 3ชั่วโมง
3 ชั่วโมงราคาบัตรโดยสารล่ะชั้นประหยัดนะเริ่มต้นที่ 5,999 บาทอย่างที่เห็นเลยนะคะชั้นธุรกิจเริ่มต้นที่ 9999
ค่ะเลขสวยพอดีนี่เปิดให้จองตั้งแต่ 2 ถึง 25 พฤศจิกายนนะคะก็เหมือนกับว่าในช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนาะก็อยากจะไปแบบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามสถานที่ต่างๆแต่อย่างที่บอกคืออยากจะไปให้ครบจบในวันเดียวกันอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วก็เห็นถึงการปรับตัวของการบินไทยด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ที่เอาเครื่องบินที่แบบเขามีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้ให้มันเกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้น
คือตอนนี้เนี่ยอาจจะยังไปในต่างประเทศไปยุโรปอะไรแบบไปท่องเที่ยวเต็มที่เนี่ยไม่ได้โดยเฉพาะยุโรปก็มีการล็อกดาวน์กันแล้วดังนั้นบินวนอยู่ในเมืองไทยกันก่อนแล้วก็ได้รับพรนะคือเป็นการปรับตัวของสายการบินไทยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เราได้นำเสนอในสายการบินต่างๆที่อยู่ต่างประเทศเขาก็มีแบบนี้นะบินวนไม่ลงจอดแต่นั้นไม่ได้ผ่านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นกิมมิคที่บ้านเราอ่ะ
คนไทยอ่ะ
ถูกอกถูกใจกันแน่นอนเรียกว่ารู้
ใช่
insight ผู้บริโภค
แต่เดี๋ยวต้องดูนะว่าจะได้รับผลตอบรับหรือ feedback ยังไงเพราะว่าเที่ยวบินแบบนี้ทัวร์พิเศษแบบนี้ในต่างจังหวัดโดยเฉพาะถ้ามีนักท่องเที่ยวจีนเขาบอกว่าไม่กี่ชั่วโมงเต็มนะ
ค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวรอดูถ้าสมมติว่ากระแสตอบรับดีเนี่ยอาจจะมีการต่อยอดมีให้เห็นเพิ่มเติมอีกก็ได้เนาะเพราะว่าคือบนเที่ยวบินเนี่ยอาจจะจำกัดจำนวนเนาะรอบนึงอาจจะไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ถูก อืม
ในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าหลายคนเนี่ยเห็นโฆษณาตัวใหม่แล้วหรือยังของสี่สาววง
ชอบอ่ะ
BlackPink ต้องบอกว่าใครเห็นเนี่ยก็โอ้โหชื่นชมเนาะชื่นชอบนะคะดิฉันดูแล้วด้วยเหมือนกันนั่นคือแคมเปญของ
ค่ะ
เป๊ปซี่ ซึ่งเป็นตัวของ Pepsi Max ด้วยกับ BlackPink นั่นเอง
ใช่แล้วนะคะซึ่งถือว่าเป็นการสร้างสีสันการตลาดส่งท้ายปีก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป๊ปซี่เขาทุ่มงบการตลาดค่ะไปนี่เลยได้วง
ค่ะ
BlackPink ไม่ใช่คนเดียวนะมาทั้งวงค่ะคุณผู้ชมที่สำคัญเขาบอกว่าเขาอยากจะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะในกลุ่มของ Gen Z เพื่อกระตุ้นยอดขายขณะเดียวกันอยากจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งนะสำหรับน้ำดำที่ปราศจากน้ำตาลนั่นเองค่ะมาดูกลยุทธ์การตลาดของเป๊ปซี่ส่งท้ายปีแล้วก็สร้างสีสันกันหน่อยนะคะเมื่อ Suntory PepsiCo ค่ะ Beverage ประเทศไทยจัดแคมเปญ Pepsi Max X BlackPink นะคะคว้าตัว BlackPink ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีใต้โอ้โหนาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะโด่งดังนะคะแล้วก็มีผู้ติดตามมากที่สุดวงหนึ่งในวงการเพลงระดับโลกมาเป็นตัวแทนของเป๊ปซี่ในเอเชียแปซิฟิกค่ะก็คือได้แก่จีนเวียดนามฟิลิปปินส์รวมถึงประเทศไทยเพราะว่าการมาในครั้งนี้ของเขาไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยจะเป็นในเอเชียแปซิฟิกแต่ว่าเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ทีนี้ทางฝั่งของเป๊ปซี่นะคะก็บอกว่าการใช้ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ป BlackPink เป็นตัวแทนของแบรนด์ Pepsi Max เนี่ยก็คืออยากจะเน้นเรื่องการรับรู้ให้มันสู่วงกว้างมากยิ่งขึ้นแล้วก็เพิ่มความสนใจของกลุ่มเป้าหมายค่ะคือเขามองว่ากลุ่มวัยรุ่นในไทยเนี่ยให้ความสนใจกับดนตรีเป็นอันดับต้นๆก็เลยใช้ศิลปินเบอร์หนึ่งเบอร์ดังอย่าง BlackPink เนี่ยแหละค่ะดึงความสนใจซะเลยกระตุ้นยอดการรับรู้แล้วก็การทดลองซื้อสินค้าให้มากขึ้นตั้งเป้าเอาไว้แบบนี้นะคะว่าจะก้าวขึ้นเป็นแบรนด์หนึ่งในใจของกลุ่ม Gen Z ที่ชอบความหลากหลายเปิดรับความแปลกใหม่ท้าทายไม่จำเจแล้วก็สนุกกับการใช้ชีวิตค่ะแคมเปญนี้ก็ถือว่าทุ่มงบประมาณผ่านกิจกรรมการตลาดแบบ 360 องศาเลยก็ว่าได้เนาะมีทั้งภาพยนตร์โฆษณาสื่อดิจิทัลรวมไปถึงกิจกรรมทางการตลาดต่างๆแบบจัดเต็มด้วยก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นแล้วการให้คนเนี่ยลองดื่มเครื่องดื่มที่มันปราศจากน้ำตาลศูนย์แคลอรี่ผ่านแคมเปญใหญ่ของปีด้วย
มาดูตัวเลขที่น่าสนใจกันหน่อยไหมคะสำหรับตลาดน้ำอัดลมในประเทศไทยนะคะ Marketeer ค่ะได้รวบรวมไว้ค่ะพบว่าปีที่ผ่านมาคุณผู้ชมดูมูลค่าการตลาดของน้ำอัดลมนะคะ 56,000 ล้านบาทค่ะเติบโตมา 12% ในตลาดน้ำอัดลมนี้นะคะน้ำดำเนี่ยโตที่สุดนะน้ำอัดลมสีดำ 71% นะคะน้ำอัดลมสี 23% น้ำอัดลมใสไม่มีสีอยู่ที่ 6% นะคะในตลาดน้ำดำถ้าเราเจาะลงไปแล้วเนี่ยแม้กลุ่มน้ำอัดลมปราศจากน้ำตาลจะมีสัดส่วนที่ไม่มากนะอยู่ที่ประมาณสัก 5-10% แต่มันมีการเติบโตน่าสนใจดูได้จากตัวเลขคุณมุกคุณผู้ชม ปี 59 980 ล้าน ปี 60 อยู่ที่ 1,180 ล้าน ปี 61 อยู่ที่ 1,800 ล้านบาทนะคะ อันนี้ Marketeer เขารวบรวมข้อมูลสถิติไว้นะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่ายังคงเป็นตลาดที่น่าสนใจ แต่ว่าเราสังเกตไหมว่าเขาก็จะต้องทำผลิตภัณฑ์ออกมา โดยเฉพาะใน segment ที่เป็นน้ำอัดลมปราศจากน้ำตาล
แต่คือพอได้เห็นแล้วเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยหลากหลายแบรนด์ก็เกาะกระแสเนาะในเรื่องของศิลปินอินฟลูเอนเซอร์เหมือนกันโดยเฉพาะวง
จริง ค่ะ
BlackPink เนี่ยในช่วงหลังๆคือยิ่งมีคนตอบรับดีเนี่ยทำเพลงออกมาแฟนคลับเขาก็เยอะก็จะมีแบรนด์ต่างๆที่ดึงไปเยอะแยะมากมายทั้งหมดเสื้อผ้าแฟชั่นไม่เว้นแม้กระทั่งอย่างเงี้ยแบบที่เป็นตลาดของน้ำดำด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ คือเราจะสังเกตลองมานับกันไหมคุณผู้ชม ถ้าใครแบบว่าจำได้ว่า
ค่ะ
พรีเซนเตอร์ที่เขาเป็นไม่ว่าจะเป็นคนเดียว หรือว่าเป็นกลุ่มสำหรับ
อืม อุ้ยเยอะ
BlackPink อย่างเดียวนะ
ค่ะ นี่เยอะมากเลย แต่ว่าเนี่ยชอบในโฆษณาคือเหมือนกับจะสื่อว่าพอเวลาทานตัวเป๊ปซี่แม็กไปแล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะแบบเหนื่อยขนาดไหนฉันก็สู้ทานแล้วสดชื่นดูมีแรง
ชอบมาก สดชื่นไหม ค่ะ
ถามว่ามีอันนี้ต่อไหมไม่พักเลย no no ไม่พักอย่างเดียวเลย
เพราะว่าปกติแล้วสำหรับวง BlackPink นะ คือคิวเขาแน่นเอียดอยู่แล้วนะและทั้งวงแบบนี้
ค่ะ อืม
แล้วจะสังเกตได้นะคะว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะเป็นเครื่องดื่มปราศจากน้ำตาล เพราะว่าช่วงนี้อาจจะเพราะว่าเทรนด์เรื่องของสุขภาพเรื่องของน้ำตาลที่เขาให้ลดเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาหยิบ Product นี้แล้วก็ขึ้นมาทำงบโฆษณาในช่วงส่งท้ายปีแบบนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ใช่ ก็เห็นถึงกระแสต่างๆที่เรารวบรวมกันมาฝากกันในเบรกนี้นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวค่ะส่วนช่วงหน้ามีเรื่องราวที่น่าสนใจกลับมาตามต่อกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทักทายทาง Facebook Live นะคะ
คือที่บอกว่า
แล้วก็ทาง YouTube ด้วย
ทาง YouTube ด้วย ที่จริงใน YouTube เนี่ยเขาก็คอมเมนต์ได้แต่เราไม่ได้เปิดดูเนาะ
ใช่ใช่ เนี่ยเปิดทาง YouTube
เปิด YouTube อยู่
จริงๆเราก็จะไลฟ์ทุกวันเนาะผ่านทางนี้แหละก็คือเผื่อว่าแล้วแต่คนน่ะถนัดช่องทางไหน
ใช่ ค่ะ
อาจจะไปข้างนอกบางคนถนัดเปิด Facebook อย่างปกติจริงๆเราก็ถนัด YouTube ก็จะมีอย่าลืมกด subscribe ด้วย
ใช่กด subscribe
พินเอาไว้นะคะเวลาที่มันมีไลฟ์มันจะได้เด้งขึ้นมา
เด้งขึ้นมาใช่ไหมทั้ง YouTube Facebook หรือว่าทีวี หลายคนเพราะว่าอย่างที่น้องมุกบอกออกไปข้างนอกบางครั้งก็ไม่ได้เปิดทีวีหรือว่าไปอ่ยู่ใน
ค่ะ ใช
โรงอาหารหรือทำอะไรช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยก็ดูผ่านทางอื่นๆได้
อืม ใช่เผื่อบางทีช่วงเช้าบางคนอาจจะอยู่ระหว่างการขับรถอาจจะไม่สะดวกเปิดทีวีแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเราพยายามที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในหลายแพลตฟอร์มเนอะ
ค่ะ
True ID ก็ได้นะคะแล้วก็ทีวี TNN ช่อง16 Facebook ก็จะเป็นเพจ TNN Live แต่ถ้า YouTube ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็น TNN Online
ค่ะ
นะคะ
คือวันนี้สองข่าวใหญ่ของเราเนี่ยทั้งการบินไทยทั้งเป๊ปซี่แม็กซ์เนี่ยนะเอ้ยเราชอบทั้งสองตัวเลยอะ
จริงๆการบินไทยก็เห็นแป๊บหนึ่งแล้วเนอะที่เราสองคนเห็นแต่ว่ายังไม่ได้หยิบมา
เห็นแป๊บนึงแต่ว่าเราไม่เห็นรายละเอียด อันนี้คืออันนี้เป็น Official ออกมาคือก่อนห่น้านี้จะเห็นอยู่แล้วแหละว่ามันมีเพจออกมาว่าโอเคมันมีทัวร์พิเศษอันนี้มาตั้งแต่ประมาณสักต้นเดือนไปปลายเดือนที่แล้วเนอะต้นเดือนแต่ว่าไม่มีรายละเอียดแบบ
ใช ค่ะ อืม
Official ออกจากการบินไทยอันเนี้ยเพิ่งจะ launch ออกมา
อือหือ
คือเมื่อวานเลยแล้วคนก็คือหาเห็นคนแชร์กันเยอะมากค่ะและคืออย่างที่น้องมุกบอกเมื่อกี้ในรายการนะเข้าใจ
ค่ะ
หัวใจหรือว่าอกคนไทยว่าเขาคือทุกอย่างบางที สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะเนาะ
อืม
มันอยู่ที่แบบหลายคนแบบ
ชอบตรงที่อ๋อไม่ได้บินวนเฉยๆตอนแรกก็คิดว่าอ๋อจะบินวนเฉยๆมันก็จะยังไงหรือว่าจะยกมือไหว้เราก็จะไม่รู้ว่าถึงหรือยังแต่อ๋อกิมมิคเขาต้องมาต้องสวดมนต์คือต้องแบบจัดเต็ม
ไม่ เฮ้ยแต่เพนว่าบนไฟเนี่ย ปฐมฤกษ์เนี่ยน่าจะมีอะไรแบบ
อืมอ่ะเดี๋ยวตามต่อทางทีวีค่ะ
ค่ะ
ทุกความเคลื่อนไหว
สนับสนุนโดย True V World ผู้ช่วยบนโลกดิจิทัล เชื่อมต่อชีวิตคุณภาพทุกที่ทุกเวลา ดาวน์โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยเราสองคนก็เล่าอยู่บ่อยครั้งเหมือนกันนะว่าหลังๆเนี่ยเราจะเห็นว่าหลากหลายโรงงานหลายอุตสาหกรรมนะคะเขาก็พยายามที่จะเอาพวกของเสียต่างๆที่มันเกิดจากกระบวนการผลิตเนี่ยมาดูซิว่าเอ๊ะจะมาต่อยอดอะไรได้บ้างไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรากฏว่า L'Oreal คุณผู้ชมเขาไม่หยุดในการทำ R&D นะคะอันนี้น่าจะเป็นเจ้าแรกๆก็ว่าได้เนาะ
ถูกต้อง
คือปกติแล้วเนี่ยคุณผู้ชมในการผลิตของเขาเนี่ยก็จะมีเรื่องของการปล่อยพวกคาร์บอนต่างๆเขาก็เอากระบวนการในการดักจับพวกคาร์บอนเนี่ยคุณผู้ชมเอามาดูซิว่าเอ๊ะเอามาต่อยอดอะไรได้บ้างปรากฏว่าไอ้คาร์บอนเนี่ยมันเอากลับมาผลิตเป็นพลาสติกได้แล้วก็เอามาทำเป็นบรรจุภัณฑ์หรือว่า packaging ได้นะคะอันนี้คือเขาก็คาดหวังว่าไอ้จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยมันน่าจะต่อยอดหรือว่าเป็นแรงกระตุ้นให้อุตสาหกรรมอื่นๆโรงงานอื่นๆได้ทำตามด้วยมาดูความเคลื่อนไหวของ L'Oreal กันค่ะกับตัวใหม่ที่บอกนี้สำหรับเรื่องของการพัฒนาร่วมกันกับ LanzaTech แล้วก็ Total เขาเปิดตัวนวัตกรรมบรรจุภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีความยั่งยืนชิ้นแรกของโลกก็คือตัวนี้ค่ะ อันนี้ผลิตจากกระบวนการดักจับแล้วก็รีไซเคิลก๊าซคาร์บอนที่ปล่อยออกจากภาคอุตสาหกรรม ผู้อำนวยการฝ่ายบรรจุภัณฑ์และพัฒนาของ L'Oreal Group คุณชักเพบอกว่า บริษัทเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะใช้ตัว packaging กับขวดแชมพู แล้วก็ครีมนวดผมภายในปี 2567 แล้วอนาคตไม่แน่นะคะ เขาอาจจะเปิดให้บริษัทอื่นๆเนี่ยเอานวัตกรรมนี้ไปใช้ด้วย
คือนวัตกรรมนี้นะคะก็แสดงถึงความสำเร็จทางเทคโนโลยีนะคะแล้วก็อุตสาหกรรมว่าก๊าซคาร์บอนสามารถนำกลับมาใช้ผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติกได้ และก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีด้วยนะคะที่จะสร้างกระบวนการนำก๊าซคาร์บอนของอุตสาหกรรมต่างๆ กลับมาใช้ซ้ำเพื่อความยั่งยืนของทุกอุตสาหกรรม
ค่ะ
คือเราเห็นภาพแล้วเราก็ คือเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะสังเกตว่าหลายแบรนด์หลายธุรกิจ
อืม
คือเรื่องของการรักโลกเนี่ยมันจะควบคู่กับการทำธุรกิจในยุคนี้จริงๆนะ
ค่ะ
และเราก็จะเห็น Product ออกมา และที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ L'Oreal บอกไป การเปิดตัวนวัตกรรมของเขาแบบนี้ เขาอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นเป็นส่วนหนึ่งที่จะกระตุ้นให้คู่แข่งในอุตสาหกรรม หันมาใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นด้วย
แล้วคิดดูว่า Product ของ L'Oreal เนี่ยคือเขาไปไกลทั่วโลกนะแล้วผู้ใช้งานเขาเนี่ยมีเป็นหลายล้านคนเลย
ใช่
เพราะฉะนั้น Product แต่ละขวดที่มันผลิตออกมาเนี่ยถ้ามาปรับในทิศทางนี้ได้เนี่ยคือ1ละมันก็ลดต้นทุน 2 คือมันก็เป็นผลดีกับสิ่งแวดล้อม อย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นขึ้นเนี่ยเขาจะบอกเลยว่ามันช่วยลดการปล่อยพวกgreenhouse gas หรือว่าพวกก๊าซเรือนกระจกได้เนี่ยถึง
ค่ะ
25% ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
มันก็ถือว่าเป็นข้อดีเนาะเพราะว่าไอการที่จะลงทุนทำอะไรแบบนี้เนี่ย
นี่
มันไม่น้อยเลย
มันมีต้นทุน
ใช่ แล้ว L'Oreal เขาก็บอกว่าอนาคตเนี่ยภายในปี 2030 เนี่ยเขาจะปรับพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยให้เป็น bio-based ทั้งหมดเลย 100% ให้ได้ ก็เดี๋ยวรอดูทิศทาง เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยโอเคเป้าหมายละมันมีอยู่ แต่ว่ากว่าจะไปถึงตรงจุดนั้นได้เนี่ยทุกอย่างมันก็ต้องค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นธุรกิจนะที่ใช้พวกพลาสติกเยอะๆ
ค่ะ
จะเห็นการปรับตัวของเขานะคะ
อืม
แล้วก็จะเห็นสัญลักษณ์ตามขวดตามบรรจุภัณฑ์ตามแพคเกจจิ้งของเขาว่าสามารถนำไปย่อยสลายได้เท่าไหร่
ค่ะ
รีไซเคิลเราจะสังเกตในตัวที่มันเป็นลูกศรและกลมๆ หรือว่าจะเป็นขวดพลาสติกถูกไหมคะ
อืม
แต่หลังๆเห็นไหมเขาใช้เกี่ยวกับเกิดจากก๊าซคาร์บอนเกิดขึ้นมาได้ เป็นนวัตกรรมจริงๆเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นเทรนด์จริงๆ
เดี๋ยวลองดูซิว่าเนี่ยทำมาหนึ่งแล้วเนี่ยเจ้าอื่นๆ
จะเป็นอย่างไร
จะเป็นอย่างไร แต่คือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยคือเหมือนกับว่ามีการแพร่กระจายองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยไอการปรับตัวของเจ้าอื่นๆมันก็จะง่ายขึ้นแล้วสุดท้ายคือคนที่ได้คือใครโลกของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ โลกของเรานะ คือบอกว่าไม่กักพูดง่ายๆนะ
ใช
แล้วก็อ่ยากให้อุตสาหกรรมนี้เนี่ยมันมีการใช้ที่มันเป็นของเสียให้มันน้อยที่สุดเพื่อโลกของเรา
ค่ะ ขยับจาก L'Oreal มาที่อันนี้กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม
ของกินไหม
จะบอกว่าจริงๆ ถ้ามาเล่นมันที่ 4 เมษายน April Fool มันน่าจะเหมาะเจาะมากเลย แต่ Burger King คุณผู้ชมเขาทำแคมเปญนี้ออกมาที่ตอนแรกเนี่ยหลายคนก็งงว่าเอ๊ะมันคืออะไร
ค่ะ
แต่นี่แหละคือกิมมิคของเขาคือทำให้คนรู้สึกสนใจแล้วก็อยากติดตาม
เดี๋ยวก่อนปกติคุณมุกคุณผู้ชมถ้ามันมีอะไรเซ็นเซอร์เรารู้สึกไหมว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เบลออะไรเซ็นเซอร์อะไรอ่ะ
ก็อยากรู้อะ ขั้นตอนที่หนึ่งกดซูมก่อน ซูมว่าเห็นอะไรไหมแม้ว่ามันจะเป็นพิกเซลที่แบบว่ามันเบลอๆไว้แต่เราก็จะแอบซูมมานิดหนึ่ง
ค่ะ วันนี้เขาใช้กิมมิกนี้ออกมาเพื่อ
นี่นี่นี่
กระตุ้นความสนใจ
ใช
และกระตุ้นได้ไหมกระตุ้นได้นะ
่ ต้องบอกว่านี่มันเป็นเหมือนกับเบอร์เกอร์พิสดารก็ว่าได้ให้คำบรรยายแบบนี้นะคะเขาบอกว่า
ค่ะ
Burger King Japan ค่ะเปิดตัวเมนูสุดพิสดาร The Fake Burger เป็นภาพเบอร์เกอร์ที่ถูกเซ็นเซอร์แบบนี้แหละแล้วก็ตั้งใจทำให้คนงงและสงสัยว่าไอ้ไส้มันตรงกลางเนี่ยเขาใส่อะไรไปบ้าง
แล้วก็มีการเฉลยนะว่าสรุปแล้วเนี่ย
สุดท้ายใส่อะไรคะ
นี่ไง
นี่นี่นี่
ซ้ายมือค่ะตอนแรกก็นี่ก่อนเบอร์ข้างขวา
เดี๋ยวนะ ค่ะ
ซ้ายไม่ได้มีรูป โป๊ะหรือว่าไม่ได้มีรูปอะไรที่เป็นในนี้นะ
ไม่ได้มีอะไรเอาคุณแต่เดี๋ยวก่อนเฟรนช์ เบอร์เกอร์มันก็ต้องคู่กับเนื้อไหมแต่ว่านี่เป็นเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายมันก็อ๋อเขาถึงบอกเป็น
ใช่
fake burger ไง
ถูกต้องนี่แหละล่ะค่ะก็คือการเฉลยของเมนูลึกลับหลังจากที่เบลอโดยโมเสสไปแล้วนะนั่นก็คือเป็นเบอร์เกอร์ที่สอดไส้เฟรนช์ฟรายที่ราดด้วยซอสมะเขือเทศซอสเนื้อและก็มายองเนสค่ะ
ค่ะ อืม อ๋อจุดขายก็คือไม่ได้อยู่ที่ตัวเนื้อและแต่จะไปอยู่ที่ซอสเนื้อแทนนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ซึ่งเขาขนานนามว่าใช้เนื้อวัว
ใช่แล้ว
100% เต็มค่ะแต่ว่าอันนี้คือทำมาเหมือนเป็นกิมมิคก็จะขายแค่เฉพาะบางช่วงเวลาพิเศษเท่านั้นเนาะ
ค่ะ
ก็จะขายในช่วงเวลาจำกัดค่ะราคาชิ้นละ290 เยนคิดเป็นเงินไทยอะ
90 บาท
โดยประมาณ
ประมาณอันนี้มีขายที่ญี่ปุ่นนะเป็น Burger King ญี่ปุ่นนะคะก็เปิดตัวเมนูในช่วงนี้ที่เป็นสีสันการตลาดเราจะเห็นอะไรที่แบบว่าแต่จริงนะคือบางทีเขาก็คิดนะอะไรที่ปกปิดอะไรที่เบลอเนี่ยคนจะสนใจเห็นไหมน้องคำแรกน้องบอกน้องจะซูม
ญี่ปุ่น อืม ซูมคือปกติสมมุติ
ขยายไป
เข้าใจเวลาทำเนี่ยมันจะต้องหาวิธีการว่าเอ๊ะหนึ่งทำยังไงให้คนสนใจดีมันก็จะแตกไปได้หลายไอเดียเนอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิมมิคที่เอาลองไปปรับใช้ดูได้เผื่อว่าสมมติใครทำธุรกิจอะไรแบบเนี้ย
เรารู้สึกว่าถ้ามองกลับมาในประเทศไทยคนไทยก็เป็นอย่างนั้นนะเราจะสนใจเรื่องแบบนี้เหมือนกัน
เออ ค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือสุดท้าย product ต้องมีจุดขายนะอันนี้คือเล่นได้แบบชั่วครั้งชั่วคราว
อ่าฮะ ใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นสีสันการตลาดที่เรานำมาฝากกันพรุ่งนี้ไม่อยากให้พลาดพรุ่งนี้เราจะพาไปพูดคุยกับคุณตันอิชิตันดีกว่า
ค่ะ เรื่องอะไรบ้าง
เรื่องนี้ในช่วงนี้เนี่ยจะมีเรื่องของตลาดน้ำผสมวิตามิน
ค่ะ
เราเคยพูดไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวไปทำการบ้านก่อนได้เลยนะว่าเอ๊ะมันมีกี่แบรนด์แล้วตอนนี้ในประเทศไทยเยอะมากเลยนะ
ใช่ มีเรื่องของน้ำด่างต่างๆด้วยที่แบบเห็นเป็นกระแสมาแรงด้วยเนาะนะคะ
ใช่แล้ว และที่สำคัญนะมูลค่าการตลาดเขาเนี่ยเขาบอกว่าอีก
อืม
3-5 ปีคือตอนนี้เนี่ยมูลค่าตลาดอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
5,500 ล้านบาทแต่
อืม
3-5 ปีเขาบอกว่าจะตีไปประมาณ
ค่ะ
10,000 ล้านบาทมันน่าสนใจขนาดไหนกลยุทธ์เป็นอย่างไรพรุ่งนี้ไม่อยากให้พลาดค่ะ
พรุ่งนี้ติดตามกันเวลาเดิมนะคะเวลา 10:05 น.โดยประมาณส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมมุกกับคุณเพนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย True 5G ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย